สวัสดีครับวันนี้หมอจะมาประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การใช้ อนุภาคโปรตอนในการรักษามะเร็งหลอดอาหารมะเร็งหลอดอาหารเป็นมะเร็งที่พบได้1ใน10ของมะเร็งที่พบบ่อยของผู้ชายนะครับการรักษาหลักส่วนใหญ่จะเป็นการผ่าตัดถ้าสามารถผ่าตัดได้ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการก็คือกลืนอาหารลำบากเช่นจากกลืนอาหารแข็งได้ก็กลายมาเป็นกลืนอาหารแข็งไม่ได้สุดท้ายกินโจ๊กไม่ได้แย่ที่สุดก็คือกลืนน้ำลายก็ยังไม่ได้นะครับผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะสูบบุหรี่และดื่มเหล้า แล้วก็เกิน 80-90% จะเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงจะเจอเยอะผู้หญิงจะเจอน้อยกว่าอย่างไรก็ดีส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยมักจะมาเมื่อมีอาการแย่แล้วนะครับก็คือกลืนไม่ได้น้ำหนักลดเยอะนะครับซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้การรักษาด้วยการฉายรังสี ร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดจึงเป็นการรักษาหลักในผู้ป่วยที่ไม่สามารถผ่าตัดได้หรือ ก้อนมีขนาดใหญ่และก้ำกึ่งว่าจะผ่าไม่ได้นะครับโดยสถิติแล้วเราพบว่ามะเร็งหลอดอาหาร จะมีโอกาสผ่าตัดได้เนี่ยไม่ถึง 30% ในเบื้องต้นดังนั้นผู้ป่วยส่วนใหญ่ 70% เนี่ยจะต้องมาเจอหมอรังสีรักษานะครับวันนี้ก็เลยจะคุยให้ฟังเรื่องโครงการวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งหลอดอาหารโดยใช้อนุภาคโปรตอนนะครับงานวิจัยนี้ชื่อว่าการทดลองแบบสุ่มมีกลุ่มควบคุมระหว่างการฉายรังสี X ปรับความเข้มซึ่งเป็นการรักษามาตรฐานในปัจจุบันนะครับเปรียบเทียบกับการฉายรังสีด้วยอนุภาคโปรตอนปรับความเข้มในโรคมะเร็งหลอดอาหารในสหสถาบัน อาการจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีก้อนอยู่ในหลอดอาหารทำให้เกิดภาวะการตีบตันนะครับแล้วก็พอก้อนมะเร็งใหญ่มากๆก็จะทะลุเช่นกินหลอดลมเป็นต้นหมออยากจะเปิดคลิปเรื่องโปรตอนให้ดูนิดหนึ่งนะครับนี่คือเครื่องโปรตอนที่มีเครื่องเดียวในประเทศไทยนะครับ โปรตอนเนี่ย เราจะมีการยิงรังสีนะครับอันนี้คือเอ็กซเรย์นะครับหรือว่าโฟตอนอันนี้คือโปรตอนนะครับทางด้านขวา เอ็กซเรย์เนี่ยเวลายิงรังสีเนี่ยมันจะทะลุผ่านไปทางด้านหลังครับแต่ว่าโปรตอนเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเราใช้วิธีการยิงรังสีเป็นชั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำในการ โดนก้อนมะเร็งเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันอวัยวะข้างเคียงได้ได้แก่ ปอดนะครับหัวใจ แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลัง โดยขั้นตอนเวลาที่เราจะทำโปรตอนเราก็จะต้องทำการวางแผนด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับคนไข้ก็จะนอนอยู่บนเตียงเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เข้าอุโมงค์นะครับจัดท่าให้เรียบร้อย หลังจากจัดท่าเสร็จเรียบร้อยคุณหมอก็จะทำหน้าที่วาดตำแหน่งนะครับของก้อนมะเร็งนะครับแล้วก็จะยิงไปที่ก้อนมะเร็ง ในที่นี้เป็นมะเร็งปอดนะครับแต่ว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องมะเร็งของหลอดอาหารนะครับ การฉายรังสีอนุภาคโปรตอนเนี่ยก็จะใช้เวลาต่อครั้งเนี่ยประมาณสัก30 นาทีนะครับ ลำรังสีที่มันเป็นอนุภาคโปรตอนเนี่ยมีต้นกำเนิดจากเครื่องชื่อว่าไซโคลตรอนนะครับ ไซโคลตรอนก็จะวิ่งผ่าน ท่อนะครับนำอนุภาคนะครับเร่งความเร็วของโปรตอนเนี่ย จนกระทั่งได้พลังงานที่สูงมากนะครับวิ่งไปตามท่อ แล้วก็ยิงเข้าไปอยู่ที่เครื่องฉายรังสีนะครับ ก็ถือว่าเป็นความทันสมัยทางด้านรังสีรักษาเราก็เลยคิดว่าน่าจะนำเครื่องมือนี้มาใช้นะครับในการรักษามะเร็งหลอดอาหารแต่ว่าเนื่องจากว่าเครื่องโปรตอนเนี่ยค่ารักษาพยาบาลต่อคอร์สเนี่ยแพงมากนะครับอยู่ที่ 1.5 ล้านบาทต่อคอร์สนะครับเมื่อเทียบกับการฉายรังสีปรับความเข้มมีค่าใช้จ่ายค่าฉายแสงอย่างเดียวอยู่ประมาณแค่ 200,000 บาทเท่านั้นเองดังนั้นเราก็เลยอยากจะให้ผู้ป่วยชาวไทยเนี่ยได้มีการเข้าถึงเครื่องโปรตอนเราก็เลยทำการวิจัย นะครับเทียบระหว่างการฉายรังสีด้วยการฉายรังสีปรับความเข้มนะครับหรือเราเรียกว่า IMRT หรือว่า VMAT ก็ได้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับการใช้ IMPT หรือว่าการฉายรังสีอนุภาคโปรตอนปรับความเข้มซึ่งผู้ป่วยที่เข้างานวิจัยนี้เนี่ยจะได้รับการสุ่มตัวอย่างนะครับก็คือคนไข้ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะได้โปรตอนหรือว่าจะได้เอ็กซเรย์ซึ่งเป็นการรักษามาตรฐานโดยที่ผู้ป่วยที่ถูกจับฉลากได้กลุ่มโปรตอนเนี่ยก็จะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปจากการฉายรังสีปรับความเข้มธรรมดานั่นหมายความว่าผู้ป่วยที่มีสิทธิการเบิกจ่ายไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมนะครับข้าราชการถ้าเข้างานวิจัยนี้แล้วท่านมีสิทธิ์ท่านก็จะได้รับ การเสียค่าใช้จ่ายเท่ากับการฉายรังสีมาตรฐานก็คือ IMRT ก็คือฉายรังสีเนี่ยทั้งคอร์สก็คือประมาณ 200,000 นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นผู้ป่วยเงินสดถ้าเข้างานวิจัยนี้เนี่ยท่านก็จะได้มีโอกาส 50% ในการที่จะได้โปรตอนนะครับโดยที่ค่าใช้จ่ายก็จะเก็บเท่ากับการฉายรังสีปรับความเข้มปกติมีโรงพยาบาลมากมายนะครับที่เข้าร่วมงานวิจัยนี้ในประเทศไทยก็คือมีที่จุฬานะครับรามาศิริราชวชิระลพบุรีนะครับชลบุรีสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ท่านสะดวกที่ไหนท่านก็ไปติดต่อที่นั่นได้นะครับเพราะว่าทุกที่เนี่ยก็จะช่วยกันสกรีนหรือว่าคัดกรองผู้ป่วยว่าผู้ป่วยรายใดที่เหมาะสมที่จะเข้างานวิจัยนี้นะครับโดยที่มีเกณฑ์การคัดเข้าก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งหลอดอาหารอายุ 20-70 ปีนะครับต้องช่วยเหลือตัวเองได้ดีเดินได้ดีนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งระยะ 2-4A ที่ไม่เคยได้รับการรักษามาก่อนน้ำหนักตัวจะต้องมากกว่า 45 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ผลเลือดตรวจการทำงานของตับและก็ไตก็จะต้องอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับสำหรับการฉายรังสีเนี่ยโปรตอนเนี่ยเราได้ทำการวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ไปเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเทียบระหว่างการฉายรังสีปกติก็คือเราเรียกว่า IMRT ก็คืออันนี้นะครับก็เห็นว่ารังสีเนี่ยก็จะโฟกัสอยู่ที่หลอดอาหารนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็โดนหัวใจทางด้านหน้าครับแล้วก็โดน เส้นประสาทไขสันหลังทางด้านหลัง เราก็เลยลองทำการวิจัยในคอมพิวเตอร์นะครับว่าถ้าเราวางแผนด้วยโปรตอนด้วยเทคนิค A B C เทคนิคไหนเนี่ยที่จะสามารถที่จะลดปริมาณรังสีต่อหัวใจแล้วก็ต่อปอดได้มากกว่ากันนะครับเราก็พบว่าเทคนิค C เนี่ยสามารถที่จะลดปริมาณรังสีเนี่ยได้ดีกว่าเทคนิค A และ B และแน่นอนครับดีกว่าการฉายรังสีปรับความเข้มอย่างมากมายเลยนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหมอถึงอยากจะเชิญชวนผู้ที่เป็นมะเร็งหลอดอาหารที่ยังไม่เคยรับการรักษาเนี่ยเข้างานวิจัยนี้สิ่งที่เราพบจากตารางก็จะพบว่าการฉายรังสีปกติเนี่ยสามารถที่จะลดปริมาณรังสีเฉลี่ยต่อหัวใจนะครับจาก 32.9 เกรลงมาเหลือแค่ 13.6 เกรคือลดปริมาณรังสีได้เยอะมากเลยนะแล้วก็ลดปริมาตรของหัวใจที่ได้รับรังสีเกิน 30 เกรเนี่ยจาก 54% เหลือแค่ 19% มันจะเห็นว่าปริมาณรังสีที่หัวใจเนี่ยดีขึ้นมากมายเลยสำหรับการใช้รังสีโปรตอนแล้วก็ปริมาณรังสีที่ปอดที่เป็นค่าเฉลี่ยก็ลดจาก 15.6 เกรลงมาเหลือแค่ 8.7 เกรคือลดลงประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดปริมาตรของปอดที่ได้รับรังสีเกิน 20 เกรจาก 28% เหลือ 17% นั้นจะเห็นได้ว่า ในการศึกษาในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราพบว่าโปรตอนเนี่ยมีข้อเด่นสูงกว่าการฉายรังสีปรับความเข้มแบบเดิมเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับก็วันนี้ผมก็ขอสรุปสั้นๆนะครับว่าการฉายรังสีด้วยการ ฉายรังสีอนุภาคโปรตอนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ป่วยมะเร็งหลอดอาหารที่ยังไม่เคยรับการรักษานะครับถ้าท่านสนใจก็ติดต่อโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่ตะกี้หมอได้กล่าวมาแล้วถ้าในแต่ละโรงพยาบาลได้ทำการสุ่มตัวอย่างว่าจะได้รับการฉายรังสีปรับความเข้มก็จะได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลนั้นๆนะครับแต่ว่าถ้าสุ่มได้การฉายรังสีโปรตอนท่านก็จะได้รับการฉายรังสีโปรตอนที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ขอฝากงานวิจัยแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ป่วยนะครับหรือว่าญาติมิตรเพื่อนสนิทนะครับที่ท่านรู้ว่าเพิ่งเป็นมะเร็งหลอดอาหารแล้วก็อยากจะเข้างานวิจัยก็ขอเชิญ พิจารณานะครับแล้วก็ถ้าสนใจอยากจะมาที่จุฬาเลยก็สามารถมาหาหมอได้ที่จุฬานะครับตึกว่องวานิชนะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสวัสดีครับ